ให้นักปฏิบัติธรรมทุกท่าน นั่งในท่านั่งที่เหมาะกับการทำสมาธิ ปรับท่านั่งของตนให้เบาสบาย ซึ่งให้อยู่ในท่านั่งหรือว่าอิริยาบถ ที่สบาย ที่ตนคิดว่าจะนั่งได้นาน แล้วก็พิจารณาธรรมตามเสียงธรรม ที่ได้ยินได้ฟังต่อจากนี้ไป เมื่อกายของเรา นั่งได้ที่แล้ว เราก็ค่อยๆเอาความรู้สึกไปที่ความคิด ผ่อนคลายร่างกายแล้ว เราก็จับไปที่ความคิด ไปตามดูตามรู้เท่าทันความคิดของเรา ตอนนี้เราคิดอะไรอยู่ ฟุ้งซ่านอยู่หรือเปล่า ความคิดนั้นมันจะหยุดเมื่อไหร่ มันมีประโยชน์ไหมกับการที่เราคิดไป คิดไปเรื่องนั้น คิดไปเรื่องนี้ บางทีก็มีประโยชน์ บางทีก็ไม่มีประโยชน์ บางทีก็เป็นเพียงแค่ความคิดที่คิดไปเรื่อยไปเฉยเท่านั้น บางทีความคิดเหล่านั้น ก็พาเราไป ลากเอาดึงเอาความทุกข์ความร้อนความกังวล วุ่นวายต่างๆเข้ามาทับถมไว้ในจิตใจของเราอีกต่างหาก ฉะนั้นความคิดเนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไร มีแต่โทษ ซึ่งมันทำให้เราวุ่นวายว้าวุ่น ฉะนั้นเราก็หยุดความคิด เราควรที่จะหยุดความคิดของเราเอาไว้ก่อน ในขณะที่เรากำลังจะทำความสงบให้เกิดขึ้น จำเป็นที่เราต้องหยุดความคิดก่อน ทีนี้เราก็บอกกับตนเองนะว่าให้หยุดคิด หยุดคิด คิดไปก็ไม่ได้อะไร ให้หยุดคิด และแท้ที่จริงเนี่ย จิตของเรามันก็แยกคนละส่วนกับความคิดอยู่แล้ว เพราะความคิดมันคือสังขาร คือส่วนของสมอง คือการประเมินผล คือส่วนหนึ่งในร่างกายขันธ์ห้านี้ ที่พระพุทธองค์ท่านทรงจำแนกเอาไว้ว่าสังขาร คือความคิดปรุงแต่ง แต่จิตของเรานั้น แยกต่างหาก จิตของเราก็คือผู้รู้ รู้อยู่ ดูอยู่ เห็นอยู่ ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์มาก สุขก็รู้ว่าสุขมาก จิตของเราเป็นผู้รู้ แต่ทีนี้จิตของเรามันไม่เป็นตัวของตนเอง มันพลอยจะวิ่งตามสุขตามทุกข์ ตามความคิดต่างๆ จนก่อให้เกิดความวุ่นวายกับจิต ทั้งที่จริงๆจิตของเราเนี่ย เขาไม่ต้องวิ่งตามความคิดก็ได้ ไม่ต้องวิ่งตามความรู้สึกก็ได้ เขาก็มีสภาวะ ของความเป็นจิตจิตคืออยู่เฉยๆ แต่ที่เขาไม่หยุดเฉยเลยก็เพราะว่าเขาวิ่งตามความคิดตามความรู้สึกต่างๆ ฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาฝึก ฝึกการหยุดคิด เราหยุดความคิดของเราเอาไว้ หยุดคิด หยุดคิด ไม่ต้องคิด พอเราหยุดคิดแล้ว เราก็จะเห็นความนิ่งเฉยเกิดขึ้นภายในเรา ความนิ่งเฉยเริ่มเกิดขึ้น พอทีนี้ความนิ่งเฉยได้เกิดขึ้นแล้ว เราก็ค่อยๆเอาความนิ่งเฉยนั้น เอาความรู้สึกนั้นน้อมเข้าไปสู่ศูนย์กลางกายของเรา ก็คือในท้องของเราเนี่ยนะ แล้วเราก็ดูความนิ่งเฉย นั้นไป ดูไป ดูความนิ่งเฉยไป ทีนี้ล่ะจิตของเราเข้าสู่ภายในแล้ว จิตของเราอยู่ในตัวเราแล้ว จิตไม่ส่งออกนอกแล้ว นี่แหละนะ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านทรงสอนไว้ว่า อย่าส่งจิตออกนอกให้ดูเฉพาะเรา ให้อยู่ในตัวของเราอย่าส่งจิตออกนอก แท้ที่จริงก็เป็นเช่นนี้อย่างนี้นี่เอง เพราะว่าการส่งจิตออกนอกนั้นเนี่ย คือการ ปล่อยให้จิตเผลอไปตามความคิด ทีนี้เรารู้แล้วว่าประตูของการเปิดปิด ประตูที่จะทำให้จิตของเราออกไปข้างนอกได้ ที่จะทำให้จิตของเราไปน้อมเอา กระแสความทุกข์ความร้อนความวุ่นวายจากภายนอกมาสู่จิตใจเราได้นั่นคือ ประตูแห่งความคิด เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยใจของเราเผลอไปตามความคิดปุ๊บ ความคิดนั้นคิดไปในทางที่ดีก็จะพาจิตเราไป ในทางที่ดี ก็ดีอยู่ แต่ถ้าคิดมากๆไปก็เหมือนคนฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านไปในทางที่ดีมากๆก็ไม่ใช่เรื่องดี กลายเป็นกิเลสเป็นตัณหาเป็นการหลงไปวุ่นวายไป หาความสงบให้กับจิตไม่ได้ ถ้าความคิดพาเราไปในทางที่ไม่ดี เราเผลอคิด ไปตามสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าคิดนึกไปถึงคนที่เขามีความทุกข์ความร้อนมีปัญหาอยู่ ก็เท่ากับว่าเรานะ ไปแบกเอารับเอาความทุกข์ความร้อนสิ่งมัวหมองพลังงานลบต่างๆเหล่านั้น ดึงผ่านประตูแห่งความคิดดึงกลับเข้ามาทับถมภายในจิตใจของเรา ซึ่งมันก็เลยทำให้เราเป็นทุกข์อยู่ ฉะนั้นประตูแห่งการเข้าออกของจิตที่ออกไปสู่ภายนอก แล้วไปดึงเอาปัญหาก็ดีความฟุ้งซ่านต่างๆไร้สาระต่างๆเข้ามา ทับถมทำให้จิตของเราวุ่นวายว้าวุ่น ไม่ได้พักได้ผ่อนนั่นนะ ก็คือความคิด เมื่อเรารู้แจ้งเช่นนี้แล้ว เราก็ปิดประตูแห่งความคิด ไม่คิด ก็ไม่ส่งจิตออกนอก ไม่ส่งจิตไปวุ่นวาย หยุดความคิด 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 หยุดเบาสบาย เมื่อเราหยุดแล้วก็เบาสบาย หยุด เบาสบาย ทีนี้ก็เหลือเพียงความรู้สึกนิ่งเฉยเกิดขึ้น เราก็น้อมเอาความรู้สึกนิ่งเฉยนั้น เข้าไปสู่ในท้องคือศูนย์กลางกายของเรา และเราก็จับเอา ความนิ่งเฉยนั้นเป็นอารมณ์ ซึ่งทีนี้เราก็ไม่คิดไปเรื่องอะไรแล้วล่ะ ความคิดก็หยุดแล้ว เราเห็นความนิ่งเฉยเกิดขึ้นในศูนย์กลางกายของเราแล้ว แต่มันก็ยังมีสภาวะที่มัน เกิดขึ้นอยู่ในตัวของเราโดยที่ไม่ใช่ความคิด แต่มันจะผุดเรื่องนั้นเรื่องนี้อันนั้นอันนี้ขึ้นมา ซึ่งอาจจะมีความมืดความดำความร้อนเป็นเงามืด หรือเป็นเรื่องอะไรก็ตามใครก็ตาม ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากความคิดแต่มันเกิดจาก ข้อมูลที่มันบันทึกไว้ภายในตัวของเราแล้ว ในหน่วยความจำคือสัญญา ความจำได้หมายรู้ซึ่งอยู่ใน ขันธ์ห้าเช่นเดียวกัน ไอ้ครั้งที่ว่าเราจะไปขับมันออกไล่มันออกตอนนั้น มันก็อาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายแก่เรา แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราตั้งจิตดีๆแล้วเราเข้ามาสู่สภาวะตรงนี้ เจอความวุ่นวายสิ่งตกค้างภายในเราก็สามารถที่จะสวดฟอกลอกออกมาได้ ดันออก ความวุ่นวายทั้งหลายเหล่านั้นก็จะออกไปกับการสวดฟอก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ เข้ามาเพื่อปรารถนาที่จะทำสมาธิ เราก็ไม่ต้องไปสนใจเขา เห็นเป็นธรรมดา ถ้าเราเผลอไปตามความรู้สึกนั้นปุ๊บ เดี๋ยวความรู้สึกก็พาเราไปหาความคิดอีก ซึ่งมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เราก็แค่รู้อยู่ ดูอยู่ ว่าง เฉยไป เฉยเฉยไปโดยที่ไม่ต้องไปสนใจความรู้สึก เห็นเป็นธรรมดา เหมือนว่าเป็นแค่เพียงทางผ่าน ไม่ต้องไปสนใจเขา เอาไว้รอบของการสวดฟอกแล้วค่อยขจัดเขา ให้ออกไปจากเรา ไม่ต้องไปสนใจเขา เพราะตราบใดก็ตามที่ถ้าหากว่าพลังของจิตเราเนี่ย ไม่เติบโตไม่มากพอ เราก็จะไม่มีทางที่จะขจัด สิ่งเหล่านี้ไปได้เลย ฉะนั้นปล่อยไปก่อน หน้าที่ของเราณตอนนี้ก็คือการ ชาร์จพลังสู่จิตของเรา เติมพลังสู่จิตของเรา ซึ่งเราก็ตั้งอารมณ์ของเราทรงไว้อยู่ที่ ความนิ่งเฉย เฉย เฉย เฉยไปเรื่อยๆ จนคล้ายคลึงกันกับว่าเรากำลังจะหลับ เราก็ปล่อยความนิ่งเฉยนั้นค่อยๆดับไป ดับไปในความนิ่งเฉย เฉย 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 ว่าง เฉย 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 เบา ว่าง เฉย จนจิตของเราเกิดแสงสว่าง